น้อยหนึ่งเทพบุตรพร้อมบริวารสองหมื่นแหนแห่ล้อมมันน้อมเจตมานีอันว่าเทพบุตรตอนนี้เมื่อก่อนมีศรัทธาถวายเข้าปลาเจองค์ภิกษุเจ้า ขั้นว่ามรณะแล้วอานิสงส์อยู่ทรงสองหมื่นอ้อมบริวารล้อมแห่แหน น้อยหนึ่งเทพบุตรพร้อมบริวารสามหมื่นส้มเสินเข้ามาไหว้ถาดมานีอันว่าเทพบุตรตนนี้เมื่อก่อนเปสกาลี เหตุหูขายตำไม้เขียนฝ่ายเน่าในห้องอนุราธานีเมืองใหญ่บุญสั่งไว้ม้วนพร้อมสุอัน กับทั้งเผาศพกำผ้าทุกขมอดอาถาสินท่านถ้ำพำม้วนมิทวนบริวารพร้อมม้วนมีสามหมื่นส้มเสินด้วยมีเศร้าโศกเหงา น้อยหนึ่งเทพบุตรพร้อมบริวารสี่หมื่นไหลหลังเข้ามาไหว้ถาดมานีอันว่าเทพบุตรตนนี้เมื่อก่อนเป็นเศรษฐี อยู่ในหริตข้ามก่อบนสนสางรักษาศีลหาอุโบสถเพียรธรรมท่านเข้าน้ำอาหารพร้อมแจสง ขั้นวดับขันเมียนมรณะลดสัวสี่หมื่นอ้อมบริวารล้อมหอบโต น้อยหนึ่งเทพบุตรพร้อมบริวารห้าหมื่นไหลหลังเข้ามาไหว้ถาดพระองค์อันว่าเทพบุตรตนนี้เมื่อก่อนเป็นพญา สัทธดิษเจอไกเกียรติกองลั่งกากวงพระองค์ข้องเป็นเอกอนุภาพแผ่กวงค้นข้ามทั่วแดนปองตื้อสัตมันเพ่งพำศีลอุโบยินดีท่านสู่วันมิเป็นขั้นว่าจุติแล้วดาวดึงบอนอยู่หามันเจ้าเทว่าเฝ้าแห่แหน น้อยหนึ่งเทพบุตรพร้อมบริวารหกหมื่นไหลหลังเข้ามาไหว้ธาตุมานี้อันว่าเทพบุตรตนนี้เมื่อก่อนเป็นพญา อภัยศกระเดืองดินคงฟ้าสัทธากวงถ้ำท่านแจกแบ่งข้ามลบแก้วสามเจ้านอโพ กับท่านใดก่อสร้างพระสถูปเจดีย์ท่านเขียนหูพระพุทธองค์ถวายไว้ ยินดีให้ถ้ำท่านค้นขมอดปุ่นปลูกทนไม้โพแก้วทอดท่านขั้นว่าจุติแล้วดาวดึงบอนอยู่หกหมื่นเจ้าเทว่าเฝ้าอยู่น้ำน้อยหนึ่งเทพบุตรพร้อมบริวารเจ็ดหมื่นสะพังพร้อมม่านน้อมเจตมานีอันว่าเทพบุตรตนนี้มาก่อนเป็นเนน มีศีลธรรมสั่งห้อมดีถ่วนปฏิบัติเจ้าภิกษุสงฆ์บ่ประมาทดับศาสตร์แล้วเน่าห้องแห่งสวรรค์บริวารพร้อมม้วนมีเจ็ดหมื่นส้มสินเจ้ากว่าสายแจงพี่ น้อยหนึ่งเทพบุตรพร้อมบริวารแปดหมื่นไหลหลังเข้ามาไหว้ถาดมานี่ อันว่าเทพบุตรตนนี้เมื่อก่อนสังกาลีอุปถาสงพำเพี้ยนมีคานย่ามสงเข่าโคจรบิณฑบาตเอิญบอกให้เศร้าบ้านทอดท่านขั้นว่าจุติแล้วดาวดึงบอนอยู่แปดหมื่นเจ้าเทว่าเป่าแห่แหน น้อยหนึ่งเทพบุตรพร้อมบริวารเก้าหมื่นคึกคืนเข้ามาไหว้ธาตุมานีอันว่าเทพบุตรตนนี้เมื่อก่อนเฮิงน่านประโยชน์ตนทานถ้ำมีคานเมื่อหนึ่งเมื่อบายได้กันนิกาดวงดอกกำหนึ่งไหวบูชาเจ้าเจ็ดมานีขั้นว่าจุติแล้วเมืองแม่นบอนอยู่เก้าหมื่นเจ้าเทว่าเป่าแห่แหน น้อยหนึ่งเทพบุตรพร้อมบริวารสิบหมื่นพระกันหลังไหลไหลหลังเข้ามาไหว้ถาดมานี่อันว่าเทพบุตรตนนี้เมื่อก่อนทาลิโท เป็นคนจนเที่ยวขายยั่งหยาเน่าในห้องอนุราชบุรีเมืองใหญ่ หาบอย่าได้ขายเลี้ยงชีพตนเมื่อหนึ่งล้อเลียบต้านตีนฟังนาที่เขินไส้ขาวงามดังเงินเลี้ยงไว้เขาจึงเอาเมื่อต้อมไส้ขาวในหาดกองก็ไว้เจดีย์ให้ใหญ่สูงแล้วจึงปักหลักไว้กองไส้ใหญ่ทั้งจอมทั้งเที่ยวประดับแผ่นเพ่งามเอแล้วจึงวันท่านน้อมไตทาวานนบนอบค่อมลบแก้วสามเจ้านอโพ กาทั้งได้อุปถาเจ้าภิกษุมุตารองศีลจินท่านถ้ำปั๊มศีลมีทวนบริวารพร้อมม้วนมีสิบหมื่นส้มเสือเจ้าขวาซ้ายแจงบี้ ยุติบันกันมาไล่หมื่นไว้ก่อนแล้วทอนี่ย่อไว้ที่ควนเจ้าเอ้ย จบกันมาไล่หมื่นคันมีของกติของเด้อ คันบ่มีกับพบยังแต่ทำเนียมเพิ่นว่าเทศจบกันหนึ่งตีของว่าซั่น นะคันบ่มีกะเทศฟังมาไล่แสนเนาะกันต่อไป กันมาไล่แสนนั่นเป็นการพรรณนาถึงพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ ที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ในอนาคตข้างหน้า ท่านว่าถึงว่าพระศรีอริยเมตไตร ความหมายแล้วศรีอริยเมตไตรคือความเจริญรุ่งเรืองโดยความหักความสามัคคีสมานสามัคคี คนหักกันบ่สร้างกันมีเมตตาปราณีต่อกันนั่นคือความหมายของศรีอริยเมตไตรเจริญรุ่งเรืองโดยความ ด้วยธรรม อันคนในยุคนั้นสิมีแต่แต่ความสุขพอคันคนหักกันบ่สร้างกันแล้วอยู่ไสก็สิมีแต่ความเจริญมีแต่ความสุขเพราะฉะนั้นเฮาท่านทั้งหลายก็ควรที่น้อมธรรมส่วนนี้เข้ามาสู่ตนก็คือให้เป็นผู้ตั้งอยู่ในความเมตตาหักกันบ่สร้างกันนั่นคือส่วนหนึ่งที่ว่าถึงความสุขที่เกิดขึ้นในยุค ศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร ที่ว่าพระศรีอริยเมตไตรเพิ่นมีบริวารหลายถึงแสนโกฏจักรวาลจะว่ามาไล่แสนในความหมาย อันว่าโพธิสัตว์เจ้าเนื้อนอพระศรีอานมีบริวารหลายกว่าคนทั้งคายบารมีสร้างสิบประการเต็มที่ศาสนาพุ่นเป็นพระเจ้าเมตไตร สิบหกสงสารโพธิญาณเกื้อกอย่ามาทุกยากบ่อเยิงยุ่งบ่อถอยหวังจะขนสัตว์ความหน้าที่ท่วนเที่ยวยากให้เขาความโอคากวงถึงพุ่นปังกเกษม ข้อมว่าแล้วอินทิราเศร้าแถลงมีแห้งผักอยู่เย็นหายหอนขั้นแมนเทนประสงค์หูแนวใดให้ถามไทยพระเมตไตรนอเนื้อองค์พุ่นผู้สีมาเที่ยวเทิน อันว่าปฏิสัตว์เจ้าเนื้อนอพุทธังโกนบริวารหลายแห่แหนแผ่นดามใจหัวหน้าหลังตามสองหมื่นล้วนแต่หาพันกดล้อมจอมเจ้าแห่มาเลยลวงเข่าเขตควงพระเจดีย์ทูบเทียนถวายถาดท่องประนมนิ้ว วันท่าน้อมเบญจางประดิษฐ์อยู่ว่องแวดล้อมจอมไทยเมตไตร อันว่าโพธิสัตว์ไทยถามไทยพระมาไล่ว่าท่านลูกแต่สายด่วนเดินมาพีใจประสงค์ด้วยแนวใดให้เขามีเหตุห่อนใดแท้กระจึงมา แต่นั่นสมานาเนื้อองค์อาทารงศิลทุนเทพาเราไปตามเรื่องพระนิมาแต่พื้นชมผู้โลกลมน้ำดอกไม้มาไหวเจตมานีกาทั้งเกิดจากพ่อเนื้อนอองค์พระโพจึงได้เน่าน่านค่อยถ่าเฮิงนั่นแล้ว หวังจากมาฐานต่อสีอานพุทธศาสตร์ขั้นประเคลื่อนสู่ห้องเมืองพุนสิบอกโยม แต่นั่นพระโพธิสัตว์ได้หูภาคพระมาไล่จึงได้ทวนถามถึงหมู่คนพระใด เขานั้นทำบุญสร้างการงานหรือบ่ปรารถนาพบพ่อพระสิเจ้าเมตไตรบ่เด แต่นั่นสมณะเนื้อองค์อาจทรงศีลจักขันไขเรื่องค้นพ่ายใด บางพงถ้ำท่านให้รักษาศีลถ้ำอยู่ภาวนากะได้มีหน่อยบ่หลายปุงบุคคลสิให้สร้างแต่เว้นกรรมทำปาหน้ายากขิ้งตีปุนร้อนลักเล่นเมียเขาสวมเศษตัวหลอกล่อล่วงเล่นลายพางบางพงต้มเหล่ากันกินแม่ไล่ของชิบหายเบียเมาสางเงินขั้นซาเส้นซ้อยสมยาฟินกินเหล่าเมาปวงบ้าหมาหน่อยแลบเลี่ยบางพงลักลอบเล่นเบี้ยโบกการพนันเบอร์หวยบัตรทัวโปเอาเกลียงให้โลพร้อมสามใบไผ่เทียนคุบก็กลัวการเย้าบ่คอยผู้สวซาในโลกเมืองค้นมีหลวงหลายบ่หอนขั้นนาหน้าใด พ่อแต่นำมาเว้าภาษีอ่านให้หูหอมตีบ่เว้าเหลือหล่นประมาณพระเอ้ยปุงหมู่ทำบุญสร้างความดีโดยสอบเขาก็อยากพบพ่อภาษีเจ้าเม็ดใดแท้แล้ว แต่นั่นพ่อเทศาไทยหูภาคความ ประสงค์จึง ภาคก็ยินดีดอมสื่นต้มยั่งถอยแล้วจึงเผยความเว้าว่าจาตานสั่ง ไผปูยาพ่อพ่อเห็นหน้าพระเมตไตรคอยพากันตั้งฟังธรรมมหาเวทเทศให้แล้วในมือหนึ่งเดียวแล้วจึงหาเอาให้ครบเครื่องพ่อพันอุบลบัวถูกเทียนโบสาวายพักตบแหล่กลางของขาวอ่อนส่งตุเข่าพันก่อนแต่งมา ขั้นแม่นไผเหตุได้ได้โดยดังย่อมแถลงมานี้เขาจะมีความสุขเกิดท่านย่อมแท้ไผผู้ทำกรรมหายเว้นลาเดือเหตุพ่อแม่ปุ่นตีขาวอดวายทำไล่ให้สงซี่หนีแตกอรหันขาซ้ำกรรมให้ส่งผล ตบตีให้ทำโลหิตตุปบาทเลือดพระเจ้าแห้งห่อบาดบวม หรือว่าตัดสินใหม่มหาใหญ่โพสีฮักเจดีแตกพังเพ่มาง ตายไปแล้วเอาเวจีบอนอยู่ไฟลุกใหม่เผาเลือดเนื้อลวกร้อน ตอนนั้นมาไล่เจ้ามหาเถรถามต่อไว้หรือสาพงเจ้าสิดวนลง เมื่อเกิดห้องมนุษย์โลกเมื่อค้นวันเดือนปีเลิกใดขอแจ้ง เมื่อใดแท้พองสิลงไปเกิดรูปหลังนั้นสิสูงสั่นซำใด แต่นั้นผู้ผ่านพื้นเทวโลกตุสิตาพลานาถึงเหตุการณ์ไกลลำศาสนาเจ้าศรีอันอริยเมตสังเขตคอกระบองใต้ตื่นแสงย่ำเมื่อศาสนาพระเจ้าตนสื่อโคดมได้หาพันเถิงคบดีดาทวน คนจักปึกหนาแน่นมีกลัวเจงบาปรูปเมเลนเซิ่งสู้ทำสาวเขาที่เซิ่งกันเล่นคือหมาเป็ดไก่บาปบ่เอื้ออายนั่นสิบ่มีข้าวนั้นคนดมน้อยอายุห้าปีเป็นหัวเมียอยู่แปลงเฮือนยาวสิบปีตวนสิตายไปเกิดเกิดใหม่เพราะบาปใหม่กำก้าแจดึงข้าวนั้นเกิดเหตุห้อนโพยพยาธิมาถึงอึดอาหารไหลตีแท่งขาเห็นกันเข้าสำคัญว่าไก่จับมีดป้าพันขาแต่กัน เจ็ดวันทวนเขาสิลบเลี้ยวกันกองกันใจอเนกน่องเต็มพื้นคนสามบ้านสิหนีตายเข้าป่าลบหลีกลี่ในถ้ำซอกเขา พ่อลวงเข่าเจ็ดควงเจ็ดวันเขาก็พากันมาจากเหวห้าวห้วย เห็นคนล้มนอนตายชิ้นควยสังเวชโอเป็นนานนายสะอางแล้วจึงพาขี้ต้านหักหอเฮี้ยงกันยินดีดอมเสินส้มหัวยมแล้วจึงพากันเว้นปัญจเว้นขัดเก่งถ้ำพระเจ้าถือมันโคสุคน ข้าวนั้นพอแม่ได้อายุสิบปีพ่ายรุ่นหลังลูกเศร้าปีทวนหลานเหลนหล่อนอายุเง่าถึงโกดหลายหล่อนอานันแท้กระจึงตายข้าวเมื่อมนุษย์โลกได้อายุถึงอาสงไขยความมั่วเมาเกิดมีหนาแน่นเขาสิมั่วเมาเล่นความตายบ่เอื้ออาวอายุน้อยต่อยเตี้ยต่ำล่อง หยุดอยู่ยั่งแปดหมื่นโดยปีบ่มีสูงต่ำล่องเกินนั้นข้าวนั้นย่อมจะได้ล่องไปบังเกิดในแห่งห้องเมืองกว้างโลกคอนอันว่าศาสนาของย่อมนั้นล้วนแต่สุขขีบ่หอนมีศาสนาใดเปรียบปูนปานใด อันว่าฝนตกหงไหลลงเปรียบสุ่มสิบห้ามือฝนที่เท่งลังลงย่ำเมื่อฝนตกนั้นในเมื่อกลางคืนบ่หอนตกกลางเว้นเปียกห้ำห้วยไห่ พุงพึกสาไมใบบางเขียวอ่อนไขกับอ้าหอมเห่าอยู่เลิงบ้านอยู่ใกล้พ่อไก่บินเถิงงัวค่อยผงอยู่กินยั่งหญ้าหากินน้ำในหนองบึงบัวสร้างและมาที่กินหญ้าหอมกัน บ่มีโจรผู้ให้ลากโลภเอาของงัวค่อยปะปล่อยไล่ไม่เลี้ยงอุตกลางน้ำเบินบางสะพังโบกเต็มอังดนเสมอด้ามขอบคู่ อันว่าคนแก่เฒ่าชีพญาติโลกค่าศาสนาของโยมสิบ่มีพ่อดีมีแต่บ่าวสาวจ้อยสวยงามปานเสียนเคลื่อนลอดแต่ฟ้าสวรรค์แต้มแต่งล่องอันวราชาเจ้าปกครองไปลาดบอมอำนาจกล้าผมเห็นขามงคล มีแต่ปกปักป้องทศราชข้องเมืองถือศีลธรรมเตือนจริงจะมันบ่มีปิดบังช่อโกงกินกรรมกอบกดจีปุ่นติขาสิบ่มีอันว่ากากับนกเขาเคยบ่ถือกวนกันหนูกับแมวคู่เว้นไม่เว้นจอนฟ้อนน้อยกับงูบางเบียดเสือและเนื้อศัตรูเข้าเกาหลังสิบ่มีพิษคอนต้นไล่กวนกันเขาสิมีปานี่ต่อกันที่คอยสัตว์ดำเดิมมีขะเขียนสมสุกว่าเสมอด้ามดังเกออันว่าคนได้เพื่อนโลกลมเช่าชมผู้หน้าสวนปะปล่อยไล่ว่างทิมการขายค่าหาต้นหมุนเปลี่ยนบ่อเจียวของสำบายเนื้อคู่คน เพราะว่าอาศัยต้นกะลาประพฤกเทว่าเป็นเพศาแผ่นแพร่พันธาเงินคำแก้วพ้อยนิ่นต้มติงพุทธโพธพร้อมลายล้นสิเกิดดอมอันว่าคนจีให้ตาบอดหูตึงแขนขาคดคอค่อนงององกุฏฐานจีไม่แห้งตอมแจมทูดสูงตำเตี้ยดำแหล่สิบอมีเพราะว่าโกศลสั่งหลายศาสตร์ภายหลังบารมีมุ่งเหลี่ยมง่ำงุ่มไว้ไผบุตรท่าบุญสั่งบารมีแว่นมากเขาสิหากพบพ่อพระศรีเจ้าเมตไตรแต่แล้ว พันรูปร่างได้แปดสิบแปดศอกทางสูงปูนสายเดิมเกินกลางโดยดามลงมาใต้ถึงดินสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ศอกขึ้นไปพุ่นห่อนหัว เมืองใหญ่กว้างเจตุมาลาชท่านี่เป็นเมืองหลวงนอดถ้ำอุบัติเบืองสุพมไทยปิดดาเป็นพอพมวดีนาน้อยเป็นไทยแม่พระองค์อันว่าคลาสาวกสายเรียกเสือสุพมพามอโศกเห็นฝ่ายขวาพระองค์เจ้าสีหาเถนเงาจอมอมอุปถากบรบัดบอคานน้ำก้นสู่ยามอันว่าคลาสาวิกาสายเรียกเสือสุมาณาปทุมมานางฝ่ายขวาแฝงเฝ้า อุบาสกเจ้าสองคนมีมังสังขะและสุทธัตเจ้าข้าบอดีเงามังมี อันว่าอุบาสิกานั้นมีอยู่สองคนสังขะและสวัสดีนอนในใจกว้างเป็นจอมแต่หญิงบุญใจใหญ่อุปถากเจ้าองค์เงาพระเมตไตร อันมเหสีเสื้อพุทธศาสสีอานซือวาจันทมุขีนางยอดยิ่งในพื้นพมวดีน้อยกุมารบุตรลาดเป็นลูกเจ้าองค์เงาพระเมตไตร คำว่าพระบาทไทยองค์เอกภาษีอานจราจาเมดผู้อันแปลวเปลี่ยนแล้วจึงขอสั่งเจ้าพระมาไล่ให้ไปบอกบุญบาปเบื้องกรรมสั่งแก่คน ข้อมว่าพากาวแล่ปนมนอบหัตถาเวียนขวาพาเจตมานี่สามเที่ยวแล้วจึงวันท่านน้อมพระมาไล่โดยด่วนล่าจากห้องดาวดึงกว้างลวงไปพร้อมพำส่วนแสนกดเทว่าบริวารแหนแห่น้ำคุ้งป่าถึงหนห้องตุสิตามั่งเมงสมุบกองกิ่งเทวไตมุกโลกแม่น แท่นั้นมาไล่เจ้าตนป มหาเถรเจ้าตนประเสริฐพระมาไล่จากับอินเมตใจจนเสียงแล้วจึงถวายพ่อนน้อมอมรินทร์เทวราชลงสู่ห้องเมืองกว้างโลกคนพระเก่าเข้าสู่บ้านน้อยใหญ่เมืองหลวงโคจรบิณฑบาตไปตามเส้นแล้วจึงนำเอาเรื่องภาษีอานต้านสั่งมาบอกให้ภาษาเสือสู่แนวเขากษัตริย์ท่าเหลี่ยมตั้งต่อทำบนศีลท่านทำชอบข้องคุ้นลนข้าว่าดับกันเมียนมรณะลดสัวก็จึงไปเกิดกรรมเมืองกว่าโลกสวรรค์ วิมานกว้างผาศาสตร์หอสูงมานิโชดมุ่งหมายล้านการกันชมสนุกวนโลจีกามโลกเกิดพร้อมพร้อมภาษีเจ้าเมได อันว่าใช่ทุกให้คนขมอดเขียนใจน้ำบัวถวายแจมาไล่เข้านั้นข้ามาดับกันแล้วดาวดึงบอนอยู่บริวารแวดล้อมขวาซ้ายแจงวี อันว่าผาศาสตร์แก้วต้องซอเจ็ดประการอุบลบัวทิพผาศาสตร์ท่องงามย้อยย่ามาทั่วละเที่ยวง่ายไปมายืนอยู่บัวทิพเกิดขึ้นห้องไว้วางตีน สาทวดูล่าเสือม้วนหมู่เมืองค้นผู้ที่ทำบุญหมายมุ่งเมื่อเมืองฟ้าและจากวังเห็นนาสีอานพุทธศาสตร์ขอจิตเจตตั้งระวังไว้อย่าเผลอย่าเมื่อบริจาคเข่าน้ำโภชนะอาหารท่านเงินท่องแผ่นแพทย์สบายผ้าขอให้ใจใสเหลี่ยมสัตท่ากาแก่ย่อใส่เก้าเสียแล้วจึงคอยท่านอันหนึ่งให้เจ้าตั้งใจตอนรักษาศีลระวังมือยาเอาไปฆ่าว่าจะเว้าคำจินยาลายเสียงอ่อนน้อมฟังแล้วมอนโห อันหนึ่งให้เจ้าตั้งใจต่อภาวนาอบรมใจเทียงสั้นยาใส่ การงานน้อยนักหนาหรือใหญ่เหตุให้แล้วอย่าว่างถิ่มทมถม กับทั้งอบรมให้ใจสะอาดสดใสจนได้เห็นภายในแจมดีดาทวน อุปทานถือมันตัณหาป่าปวงอย่าได้มาเกี่ยวของดึงเทื่อนแจโตแม่นเฮาคืออยากได้สมบัติโลกโลกาปรารถนาสมบัติทิพย์มวมแม่นเมืองฟ้า จะหวังเห็นหน้าสีอานพุทธศาสตร์หาสิได้โดยดำดังมาโนนั่นแล้ว ยุติบันกันมาไล่แสนไว้ก่อนแล้วทอนี้ย่อไว้ที่ควรเจ้าเอ๋ย จบกันมาไล่แสน